วิธีประหยัดน้ำมันที่ใครๆก็ทำได้
ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไม่รู้จักวิธีการใช้รถหรือขับรถที่ถูกวิธีก็อาจจะทำให้สิ้นเปลืองมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเรามาดูวิธีการประหยัดน้ำมันกันค่ะ
ขับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสม
แน่นอนว่าการขับรถเร็วเกินไปจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น อัตราความเร็วที่เหมาะสมก็คือ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และควรขับรถด้วยความเร็วที่คงที่จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพค่ะ
บรรทุกของเท่าที่จำเป็น
หากบรรทุกของหนักมากเกินไปจะทำให้รถยนต์ใช้พลังงานมากยิ่งขึ้น ผลที่ตามมาก็คือจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ
วางแผนการเดินทาง
ควรศึกษาเส้นทางและกำหนดช่วงเวลาการเดินทางที่เหมาะสม ควรหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด เพื่อจะทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตรวจเช็คลมยางเป็นประจำ
หากลมยางอ่อนเกินไปจะทำให้รู้สึกว่าพวงมาลัยหนัก นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ หากเติมลมยางมากเกินไป จะทำให้รู้สึกว่ายางไม่เกาะถนน ดังนั้นก็ควรหมั่นตรวจเช็คลมยางอย่างเป็นประจำค่ะ
ตรวจสภาพรถยนต์และเปลี่ยนอุปกรณ์ตามกำหนด
วิธีนี้จะช่วยประหยัดค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและช่วยถนอมเครื่องยนต์ให้เป็นอย่างดีได้ด้วยค่ะ เนื่องจากการเปลี่ยนอุปกรณ์ตามระยะเวลาที่กำหนด ก็จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
และทั้งหมดนี้คือวิธีการประหยัดน้ำมันที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ